ให้แม็กมันเบิ่งอยู่แถวโซเฟอร์อยู่หรอวะ
อ๋อบอนุอยู่ด้วยเหรอ
บ่าวนุมาแล้วครับ มาแล้วบ่าวนุครับ
มามามา
เบานุ
มาถูกจังหวะโชคดี
<laughs> บ่าวนุมาถูกจังหวะเลยนุ
มันถูกจังหวะมากเลยไม่ใช่อะไร
โหนุ
จะให้ขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย
มาถึงจังหวะเลย
ถ้าเราจะขึ้นไป
จะให้ขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย
อะ
ให้ขึ้นไหม
โอ้ขึ้นนี่บันไดเลยนะ
นะใช่ไหม
แล้วจะบู๊ไปครับ
คะ
จะบู๊ไป
จะบูไปล่วงลงมาใช่ไหม
adventure adventure
แม็กเดี๋ยวแม็กเดี๋ยวแม็กมันหาตรง
อ๋ออ๋อสังกะสีเพิ่งขึ้นบ่
มาส่งแล้วก็กลับ
ยังไม่ได้ล็อกไว้ใช่ไหม
เหลือสองแผ่น
ถ้าอยากได้เสื้อผ้าก็
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้หนูนี่มาท่วมเลย
ยิงยิงลากไปก่อนได้ไหมมี
ปูให้แล้วโน่ปูให้แล้ว
ใครไม่ลงมาไม่ได้นะ ต้องต้องสลับกันจับจับไปก่อนลุงแม่ที
มาถึงจังหวะเลยบอกแล้วปูปูดึงมาปูดึงมา
เล็กๆน้อยๆเนาะ
ก็ดีแล้วเนี่ย
มาล่ำซะแล้วล่ะ
มาล่ำพร้อมบ่
เออ มันแรงนี่
ไอชิดล่ำบ่
แม่มาล่ำซะแล้วล่ะ
ไอชิดล่ำบ่
แม่มัน
อ๋อ
นึกว่าเจ้าล
นะของของหนูเองนะ
อ่ะ
ไม่ไม่ใช่รักใครขโมยใครเขามา
แม่
ค่ะ
นี่ไง
ให้ด้วยน้ำใจสี่ปีแล้วที่เก็บเขาไว้
ทำไมพวกเจ้า อยู่ไกลเหมือนกลัวเลยเนี่ย
วันนี้ที่มาก็คือได้โอกาสแล้วที่มาที่ทั้งลุงทั้งป้าพี่ๆทั้งหลายที่ช่วย เออลุงช่างกับป้าสวนผักทำทุกอย่าง
ที่นี้น่ารักมากทุกคนบอก
บ่อยากช่วยบ่อยากซอยเราหรอกครับแล้วจม
น่ารักเหมือนลุงพลป้าแตนนะคะบอกฮะ
ตอนแรกก็ว่าสิบ่ซอยแหละครับเล่าของจมครับ จมทั้งผัวทั้งเมียครับ ผมบอกขอบอกเลยครับ
ไม่ได้ยังจะเข้าไปยกยกเลิก
ป้าแปร
ยกเลิกเข้าแล้วอ่ะ
ยกเลิก
ซื้อเลยวะ
พูดก็แรงว่าท่านยกเลิก
อ่ะใช่ใช่ใช่
เด็ก
อ่ะลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์
ำเอาก่อนรถเอาก่อนรถ
ลุงไปก่อน
อ้าว
อ้าวมันเดินสางอ่ะเอาถือไปถือไปไปจับก่อนก็ได้
เอาก็ผู้ผู้มาก่อนเฮ็ด
ช่วยที่นี่
ลบลบเจ้าลบ
ผู้ผู้มาก่อนเอาก่อนตัวเนาะ
อ่า
อุ๊ยไม่นั่งเอาเอาอะ
บอผมจะยืมมันตีคำหัวไง
ไม่เป็นไร ไม่ทำหรอกไม่ชอบให้นั่ง ให้สูงเข้าไว้ดี
อืม
ขอบคุณครับ
ไปเมนูพัน
ถ้าสูงให้ยืนเข้าไปสูงสูงไม่ต้องนั่ง
ลุงพันธุ์ไป
อย่าเอา อย่าเอาบอบ่ขึ้นกันทั้ง
ไปนู่นไป
จะเท่ากับใหญ่
อืมข่อย
ให้ยืนสูง
ความสูงหัว
คือหมาน
ไม่นั่งไม่นั่งก็ไม่เอา
เดี๋ยวเสียงเข็มขัดก่อน
ค่ะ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 พอค่ะค่ะ
เรียงแถวเลย มาแม่พวก
อันนี้ด้วยใช่ไหมได้ด้วยใช่ไหมเออ
เดี๋ยวก่อนมันครับมันกี่ขั้นครับ ที่มาถึงจังหวะแต่ว่า
ปูดึงมาปูดึงมา
ย่านแม่อยู่
อืม
ดีกว่าบ่เอิ้นมาได้เลย
มาแบบเดือดจังหวะ
เออ
มันเพิ่งจะยิงแผ่นนักดนตรีได้สองแผ่นเองนะครับผม
ไปไป
ยังบ่ได้ยิงเลยจับ
แบ่งแบ่งแบ่งกันได้ลูก
ฮะ
แบ่งกันนะ
เอาครับครับ
เอาเถอะเถอะเถอะ
เอาไป
ถือถือกล้องถือกล้อง
ดีหมดเลย
มา
ฮะ
ไม่ให้กับมือลุงพล
โอ้คนยัง
เออ
ด้วยตัวเอง
ลุงต้องลงมาเอง
นี่รอให้อยู่มาลงมา
ของพ่อ
เร็วเร็ว
เป็น
ครับ
กำลังใจนะคะ
เพราะว่าไม่ได้ลักขโมยของใครมา
เอ้า
เป็นของ
เตรียมอยู่ที่ข่อยได้เนี่ยเนาะ
หยุดเราต่อก็ไปต่ออยู่ละ
พ่อหนูเก็บมาแล้วสี่ปีนะ ที่ตั้งใจมา
โอ้ขอบคุณนะครับผมยังไม่ได้ถามชื่อแม่อะไรแม่ชื่ออะไรนะ
ค่ะ
ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อเรนูค่ะ
แม่เรนูนะครับ
ว่ามือนี่นะบ่
มาจาก
ข่อยจะได้โทรนำเจ้า
ขอบคุณนะครับค่าน้ำมันกับอุดรพอดีฮะ
แต่
อ่า
ไม่ไม่ใช่ว่าจะมาดู
ตายมาบางอันนี้มา
ครับผม
ให้ด้วยน้ำใจค่ะ
ให้ด้วยใจฮะ
ช่วยด้วยเลยค่ะ
ครับผม
ช่วยค่ะลุงไม่หนูไม่ได้มาดูถูกลุงนะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากขอให้คืนจะไปร้อยเท่าพันเท่าครับ
ค่ะ
พรพรป้าคำ
ให้เมียให้เมีย เดี๋ยวขอขึ้นเดี๋ยวขอขึ้น
บ่เนาะ
ไม่เรียกให้
หมดแล้วเพราะว่าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ให้หมดแล้วก็ให้ทุกคนเลย
แอนก็ได้หมดแล้วบอก
ให้ทุกคนเลยแม่ก็ให้
เขาถามเห็นถามหาพี่แอนนะ
แม่ก็ให้ทุกคนเลย
แอนก็ได้หมดหมดทุกคนเลยค่ะ
ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ได้หมดเลย
ค่ะที่เขาช่วยลุงช่าง
ครับผม
ค่ะสวน
แม่คำใสให้
ต้องให้แม่คำสายให้ ผู้ใหญ่ในพื้นที่แล้วนะครับ
นอนหลับเลยเนาะ
ทุกขาก้าวยางแล้วไข่ทอดเหรอ
แม่คำสายก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
บอกปิ้วเล่นปะ
ค่ะ
มีญาอาชีก็ไล่กันลงมาครับตอนนี้เขาทำกับปู่นี่แหละแล้วแล้วเดินทางกลับ
นั่งเย็นนั่งเย็น
เดือนไหนครับที่กลับต่างประเทศ
คิดเองมันมามาแค่สองอาทิตย์
วันที่ห้า
สามคนนี่แหละ
โอ้กลับไปเบื้องบอลพอดี
ทีมหนึ่ง
แม่บ่ได้บ่แม่น่ะ
อยู่เยอรมันเจ้าภาพด้วย
ให้ได้แม่มันก็ได้
โอ้เฮลั่นนะเฮลั่นเลยนู่นนี่เฮลั่นเลย
มาแบบ
บอกแล้ว ลุงบอกไอ้น้ำว่าสั่นเบิร์ดเสียงั้นมีเซนส์นะงั้นลุงมีเซนส์นะ
จังหวัด
อันนี้เราไม่ได้
ไปลูกขึ้นไป
เอาเห็นนั่นเห็นอยู่บ่ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งน่ะ
บ่ทันอ่านอยู่
บ่ยังบ่ได้กรีดเลย
บ่ทันอ่านอยู่
ฮะ
ไปบันนี้ได้กำลังใจเราไป
อ่ากำลังใจเต็มที่นะ
ขึ้นข้าวขึ้นแน่
พี่น้องยูทูบเบอร์เราในทุกๆช่องนะครับ ก็ บินมาจากข้ามขอบฟ้าเลยนะครับ พี่น้องนะครับ
แฟรงก์เฟิร์ต
แฟรงก์เฟิร์ต
ครับผม
ทีมฟุตบอล
ฟุตบอล
อันนี้ไบยัน
โอ้
มาไบยัน
ไบเยิร์นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นใช่ไหมครับทีมฟุตบอล
ไม่
อันนี้มา
ไม่ศูนย์ห้า
ในประเทศเดียวกัน
ประเทศเดียวกัน
เยอรมัน
เหมือนมาจากอุดรมานั่นแหละ
อยู่คนละจังหวัด
มาอุดรสกลหนองคายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอารัฐรัฐปกครองรัฐหรือจังหวัดเนาะ
แต่พี่น้องกันหมดเลยนะ
ก็จะเหมือนเหมือนกัน
ให้ให้พี่นกได้ถ่ายคลิปให้เราจะได้รู้ว่าสีอะไรมาอะไรกัน
วิ่งตาเข้า
วันนี้นอนไหนวันนี้
วันนี้
ลุงอีกแล้ว
นี่ที่นอนอยู่นี่
จะถ่ายคลิป
ให้ให้ป้าสัมผัสให้ให้ของคนนี่แหละ
ได้ชื่อป้ารับ
เจ้าเจ้าขึ้นไปเจ้าเจ้าขึ้นไปยิงแทนเราเจ้าขึ้นไปยิงสังกะสีแทนเราเดี๋ยวเราจะลงมารับ
มันผู้หญิงถึง
ลงมาโลดลงมาโลด
อะไรกันนะแต่กันทำไมได้กับมือขวาให้คนก็คำใจให้มาหมดแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ถึงแม้จะน้อยนิดนะก็ขอด้วยน้ำใจ และไม่ได้ขโมยใครมาเก็บเอาไว้
เดี๋ยวมีมีใครบอก
และตั้งใจเอามาให้เลยและดีใจมากๆที่ได้ให้รับรับกรุณารับของเรณูไว้ด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะ
ก็ดูช่องผมก็ได้เต็มเลยทุกช่องเลยอะมันจะช่องอยู่ตลอด
เขาบอกเขาบอกว่า
ปลื้มมากนะ
เราไม่ต้องไป
สู้ๆนะครับ
เอ่อที่หัวเบอร์อะไร ทุกคนคนคนวันพุธเขาบอกว่าให้ทำบุญเยอะๆ มันจะได้มาโดยที่เราไม่ตั้งใจวันนี้ วันนี้ทุกคนที่นำแม่นะคะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณที่ให้น้ำให้เขาเรียกสินน้ำใจเนาะกับยูทูบเบอร์ทุกคนเลยทุกคนเลยจริงๆนะที่อยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ยยูทูบเบอร์เนี่ยมาเนี่ยอย่างนุเนี่ยมาก็โชคดีมากแล้วก็
ตั้งใจเต็มที่
คนใจเอ็มมาก็ถือว่าทุกคนโชคดีมากวันเนี้ย
ครับ ผมขอบคุณครับ
เป็นเป็นน้ำใจที่แม่เพิ่นให้เอาไว้นานกว่าจะมาเมืองไทย
ใช่ แล้วถ้าได้มานะ ก็จะมาตรงนี้
สาธุให้รวยกว่าเดิมเด้อ
สาธุ
เอาร่างกายแข็งแรงค่ะสุขภาพสุขภาพสำคัญมาก
ทั้งสามคนเลยครับผม
สุขภาพแข็งแรงทุกอย่างมันจะตามมาค่ะ
พูดดีใจ
ขอให้แม่แข็งแรงมากๆปีนี้แข็งแรงปีหน้าปีหน้าก็แข็งแรง
ยิ่ง ลอตเตอรี่ยิ่งกว่าถูกอะไรทั้งหมดที่ได้มา
เป็นไรหรอก
ทำทำได้ทำบุญวันเกิดพอดีเลย
อ๋อมันเกิดไปแล้ว
ที่ผ่านมาทำบุญวันเกิดที่บ้านนี่เอง
นั่นแหละแบบอุ๊ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพูดหมดแล้วอะ
ก็ไม่ต้องพูด
เออ มันแน่นนะถ้าไม่ได้พูดอะ
ครับ
มางวดหน้าคอนกรีตหมดแล้วเนี่ย
ค่ำๆมาเริ่มเริ่มมีลมพัดหน่อยแล้ว ไม่ตึงแล้ว
พูดพูดหมดแล้วพูดหมดแล้ว
อ่ะพูดไปแล้วป้าจิ๊บนะป้าจิ๊บหนูไม่ได้หาเงิน
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ทางปลอดภัยนะคะ
ขอให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะครับผมที่มอบให้พวกเรานะครับครับ
มันจะสูง.